หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ ว่าที่นายกอบตที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ เรากำลังพูดถึงน้องปุ๋ยนะคะปิยธิดาบุตรการ สวัสดีค่ะน้องปุ๋ย
สวัสดีค่ะพี่มิกกี้
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่องหมอเก่ง Channel ชื่อปุ๋ยปิยธิดาบุตรการนะคะ
ตอนนี้ก็ ยังให้เรียกว่าเป็นว่าที่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกนานไหมอ่ะจะได้แบบเต็มตัวนะคะ
ประมาณ30วันนะคะรอหน่อย
โอ้นานมากนานมากนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะขอเท้าความก่อนว่า เรียนที่ไหนนะคะ ตั้งแต่ประถม
ได้
มัธยมเลยทีเดียวนะคะ
ได้
โอเค
ค่ะสำหรับการศึกษาของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเรียน
อือหือ
อนุบาล จนถึงป.6 อยู่ที่โรงเรียนบำรุงพงศ์อุปถัมภ์ค่ะ
อือหือ
แล้วก็เรียนที่ม.1 จนถึงม.3 ที่คำสร้อยพิทยาสรรค่ะอุ้ยตื่นเต้น
โอเค ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นเจอคนสวย <laughs> โอเค
แล้วก็
มัธยมต้น
มัธยมต้นอยู่ที่คำสร้อยพิษค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มัธยมปลายอยู่ที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปุ๋ยก็ไปเรียนต่อที่มหัวเฉียวคณะสาธารณสุข
อือหือ
สาขาการบริหารโรงพยาบาล
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาทำงานที่ โรงพยาบาลมุกดาหารเป็นนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
โอ้โห
หลังจากที่ทำงานได้แป๊บหนึ่งประมาณ1 ปี
ว้าว
ก็ตัดสินใจลาออกไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ขอนแก่นคณะสาธารณสุข
ค่ะค่ะ
ค่ะหลังจากที่ปุ๋ยทำงานโรงพยาบาลมุกดาหารเสร็จก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มขอนแก่นคณะสาธารณสุข
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็หลังจากนั้นจบมาได้9 ปีแล้วนะคะ
ว้าว
จบมาได้9 ปีแล้วในระหว่างนั้นปุ๋ยก็ทำงานทางด้านสาธารณสุขเป็นส่วนใหญ่
<laughs> ค่ะ
ค่ะทั้งรัฐและเอกชน
อือหือ
และก็ล่าสุดปุ๋ยไปช่วยงานคุณพ่อที่เทศบาล
ค่ะ
ทางด้านสาธารณสุขเหมือนกันที่กองสาธารณสุขค่ะ
อือหือ
ได้7 วัน
7 วัน
7 วันค่ะ
แค่นั้น
7 วันแค่นั้น
แล้วก็
ถูกทาบทาม
ใครทาบทาม
ให้มาลงนายก
คุณพ่อหรือใครทาบทาม
คุณลุงค่ะคุณลุงฝั่งคุณพ่อตอนแรกท่านจะลงเอง
อือหือ อ่าฮะ
ท่านตัดสินใจวันสุดท้าย ว่าเอาหลานสาวลงดีกว่า
อือหือ
ค่ะก็เลยขับรถมาหาคุณพ่อที่บ้านบอกว่าให้หลานสาวลงนายกได้ไหม
ได้คุณพ่อทันทีเลยได้
คุณพ่อบอกว่า
คุณพ่อไม่มีปัญหาได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะคุณพ่อบอกไม่มีปัญหาแต่ถามน้องปุ๋ยก่อน
น้องปุ๋ยก็โอเค
มาถามน้องปุ๋ยปุ๊บตัดสินใจลาออกวันนั้นเลยค่ะ
โทเอ๋ย7 วันนะคะ
7 วัน
อยู่เทศบาล
ใช่ค่ะ
หนุ่มๆเทศบาลคงจะเสียดายแย่นะพี่ว่านะ จริงๆนะ
อันนี้ไม่ทราบนะคะ
<laughs> โอเคขอทราบบรรยากาศช่วงหาเสียงด้วยน้องปุ๋ยด้วยเราเป็นคนรุ่นใหม่ ทำยังไงดีอะไรที่จะแบบ ดึงดูดประชาชนได้เราคนรุ่นใหม่เขาจะคิดยังไงเราเด็กน้อยนะจะทำอะไรได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ตอนแรกจริงๆ ประชาชนเขาก็เหมือนตั้งกำแพงว่า
อือฮึ
อายุเท่านี้จะสามารถทำอะไรได้
เท่านี้เท่าไหร่
35 ค่ะ
โอ้ 35เด็กจริง
<laughs> เพราะว่า
ค่ะ
กำหนดนายกคือต้อง35ปีขึ้นไป
อ๋อ35ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ถึงไหน
ถึงไหนก็ได้แต่คือให้อายุตั้งแต่35ปีขึ้นไปสำหรับนายก
ถึงไหนก็ได้เหรอ
<laughs> จริงค่ะจริง
โอ้ โอ้มีหน้าแล้วเราเห็นแบบเยอะๆก็มีอะนะโอเคอะต่อค่ะ
ใช่ค่ะ ปุ๋ยก็เลยประจวบเหมาะอายุตัวเองก็ถึงพอดี
ใช
ก็เล่ยตัดสินใจลงทันทีคิดว่าตัวเองคุณสมบัติมีศักยภาพได้
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งวุฒิการศึกษาปุ๋ยก็มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
สอง ปุ๋ยมีภาวะผู้นำถ้าพูดถึงนะคะคือตอนที่เรียนหนังสือก็คือได้เป็นผู้นำมาโดยตลอด
อือฮึ
ก็เลยชอบทางด้านนี้มาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะลุยได้ไหม
ใช่
จริงๆชาวบ้านก็ตั้งกำแพงว่าในลุคของปุ๋ยเขาอาจจะดูเหมือนคุณหนูหรืออะไรเขาจะสามารถเข้าถึงไหม
ใช่ ใช่
แต่พอเขาได้สัมผัสปุ๋ยในช่วงหาเสียงคือ
อือฮึ
หนึ่ง ปุ๋ยโอบกอดเขาทั้งที่เขายังไม่ได้อาบน้ำทั้งที่กลับมาจากสวนจากไร่ ค่ะก็คือเขาบอกว่าขอกอดได้ไหมปุ๋ยบอกยินดีเขากอดเขาก็ไปพูดว่า
อืม
โอเคน้องคนนี้ไม่ถือตัว
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งคือที่เข้าถึงได้ก็คือปุ๋ยใช้มาตรการเคาะประตู
อือฮึ
ตามบ้าน ไปคุยไปสนทนากับพี่น้องประชาชนแต่ละบ้านแต่ละหลัง และช่วงใกล้ๆวันเลือกตั้ง ปุ๋ยได้ไปสัมผัสโดยตรงคือวันที่ปุ๋ยปราศัยอะค่ะ
อือฮึ
พี่น้องประชาชนมาฟัง ปุ๋ยพูดได้ฉะฉานชัดเจนอธิบายให้เขาฟังว่าปุ๋ยมาเพื่ออะไร ในใจของปุ๋ยคือมาเพื่อพัฒนาให้ชาวตำบลโชคชัยของเราเจริญรุ่งเรืองจริงๆอันนี้คือในใจของปุ๋ยนะคะแต่ว่า เรามีนโยบายของเราอยู่แล้ว12ข้อนะคะ สามารถทำได้จับต้องได้จริงและพี่น้องประชาชนเปิดใจและปุ๋ยก็ยอมรับว่าพี่น้องประชาชนชาวตำบลโชคชัยเนี่ยน่ารักมากๆ
อือฮึ อือฮึ
เขาเปิดใจให้ปุ๋ยเขายอมรับฟังปุ๋ย และเขาเข้าถึงปุ๋ยได้และปุ๋ยก็เข้าถึงเขาได้โดยแท้จริงเราเอาใจ วัดใจอะนะคะ
เราก็เลยได้ใจเห็นไหมล่ะ
เราก็เลยได้ใจ
อันนโยบายที่เกี่ยวกับเกษตรขอมีอะไรบ้างมีไหม
มีค่ะการเกษตรนี้ส่วนใหญ่จะเป็น เกษตรอินทรีย์ไม่ให้ใช้สารเคมี
อ่า
พี่น้องประชาชนจะได้มีสุขภาพแข็งแรงและก็สามารถขายได้
อืมเราจะเน้นเกษตรอินทรีย์
ใช่ค่ะ
นะคะ เอาชีวิตประจำวันคนสวยๆแบบนี้กรีดยางพาราได้ไหมคะ
กรีดยางพารา
<laughs> เคยเข้าสวนยางบ้างไหมคะ
เข้าสวนยางค่ะเพราะว่า
กรีดยางได้
กรีดยางไม่ได้
<laughs> แต่เข้าไปดูไปอะไรได้ให้คำแนะนำได้
ใช่ค่ะ
ทำนาเกี่ยวข้าวเป็นไหมคะ
ทำนาเกี่ยวข้าวได้บ้าง
ได้เห็นไหมคะสวยด้วยคุณภาพนะคะสวยด้วยความสามารถก็มีนะคะ35ไม่น่าเชื่อว่าโสดโสดจริงนะคะ
โสดจริง100%ค่ะพี่พิงกี้
หนุ่มๆหลายท่านฝากถามมาว่าคำนำหน้านี่นางสาวหรือนางฟ้า
โอ้
นะคะ
ย
ขอทราบ
เขินเลย
สเปค ขอทราบสเปคหน่อยเอาหนุ่มๆฟังนะคะสเปคนะคะมีในใจบ้างไหม
สเปคเหรอคะอายุเยอะขนาดนี้แล้วอายุเยอะขนาดนี้คงจะมองที่ความดีมากกว่าค่ะ
ใช่ ความดีนะคะหนุ่มๆฟังนะคะ
ความดีชนะใจค่ะ
เห็นไหมชนะเลิศนะคะความดีมาก่อนนะคะหนุ่มๆฟังนะคะ โอเค ตอนนี้ในโลกโซเชียลเราดังมากแล้วนะคะน้องปุ๋ยเขาพูดว่าอะไรอ่ะ ว่าที่นายกอบต.ที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะ รู้สึกยังไงบ้าง
จริง
ดีใจ
ดีใจแล้วก็เขินด้วยค่ะ
เขินด้วยเนาะ
ซาบซึ้งด้วยเอ๊ะเรามาขนาดนี้เลยเหรอ
นะ จริงอ่ะก็เราเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะจริงๆค่ะดิฉันนั่งอยู่ด้วยยังหลงรักเลยค่ะโอ๊ยอยากได้เป็นลูกสาว
ค่ะ คุยว่า ขอบคุณค่ะ
อยากได้เป็นลูกสะใภ้ด้วยค่ะ
โอ้ ย
แต่ว่าลูกชายยังอยู่ป.3 เห็นแน่ใด
ว่าได้ค่ะแต่กันเพื่อนเอิญคุณแม่แล้วค่ะนะ
ลูกชายยังอยู่ป.3 โอ๊ยเสียดายเด้ นะคะ หลังจากน้องปุ๋ยหลังจากที่เราได้รับ ผลคะแนนออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปลื้มปริ่มดีใจด้วยความว่าหายเหนื่อยด้วยแล้วก็
หายเหนื่อย
หมดกังวลทุกอย่างเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วก็ภูมิใจในตัวเองว่าเราก็สามารถเข้าถึงใจพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ชาวตำบลโชคชัยได้จริงๆเราทำได้แล้วก็ขอขอบคุณ
เราทำได้
พี่น้องชาวตำบลโชคชัยด้วยใจค่ะว่าขอบคุณที่เปิดใจให้ เด็กคนนี้ให้อีหลาปุ๋ยคนนี้ล่ะ
ค่ะ
เขามาเห็นงานการเมืองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ยน่ายินดีน่ายินดีน่ายินดีกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลโชคชัยของเฮานะคะมีนายกสวยและเก่งแบบนี้ผู้ใดอยากย้ายบ้านมาอยู่กันได้เด้อค่ะอยากมีนายกสวยๆแบบนี้นะคะย้ายมาอยู่อันตำบลโชคชัยได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะหาว่าหมอเก่ง Channel ใจร้ายนะคะไม่เห็นหน้าเห็นตานายกคนสวยของเรานะคะขออนุญาตนะคะเราจะถอดหน้ากากให้ท่านได้เห็นนะคะน้องปุ๋ยพี่จะอยู่ห่างๆนะคะเพื่อมาตรการของเรานะคะเปิดหน้ากากให้หนุ่มๆได้เห็นบ้างค่ะว่าน้องปุ๋ยของเราสวยจริงนะคะเปิดหน้ากากให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะปุ๋ยขออนุญาตเปิดหน้ากากนะคะแป๊บเดียว
แล้วก็ปิดคลิปให้ด้วยปิดคลิปให้หมอเก่งด้วยพูดแค่ว่าขอบคุณที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel
ขอบคุณที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel นะคะ
สวัสดีค่ะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องปุ๋ยสวัสดีค่ะ อันนี้น้องปุ๋ยพามาดูสวนยางพารานะคะ ว้าวคนสวยสวนยางพาราก็สวยนะคะ แปนอีหลีสวนยางนี่ โอ้อันนี้คือกรีดแล้วบอกค่ะน้องปุ๋ย
เสร็จแล้วค่ะรักษาไปเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
ส่วนนี้ เพิ่งกรีดใหม่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
อ๋อ มาดูสวนยางกัน อันนี้เพิ่งกรีดนะคะ
ใช่
ราคายางวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่กิโลละ
อันนี้ไม่ทราบ
23นะน่าจะอยู่ที่23 บาทนะคะน้องปุ๋ย
มัวแต่วุ่นวายกับหาเสียงอยู่ค่ะช่วงนี้
ใช่อ๋อนี่เพิ่งกรีดนะคะนี่เป็นสวนยางของน้องปุ๋ยนะคะ ว้าวสุดยอด
มาดูได้นะคะ
เช้าตู่น้องปุ๋ยก็มากรีดยางนะคะ
ใช่ค่ะเช้าตรู่ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ
<laughs> ใช
วัน่ว่างๆก็จะอยู่ที่สวนกับนามากกว่า